สวัสดีครับท่านผู้ชมและชาว YouTube ทุกท่านครับ คลิปนี้นะครับมากับความชุ่มฉ่ำนะครับ ฝนตก ตั้งแต่เมื่อคืนนี้นะครับยังไม่หยุดตกเลยนะครับนี่ครับพายุเข้าท้องฟ้าปิดเลยนะครับ นะครับ วันนี้นะครับจะพาทุกท่านมาแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับ ต้นกล้วยนะครับ ที่ผมได้ปลูกไว้เนี่ยเป็นกล้วยหอมทองนะครับ นี่ครับซึ่งเกิดเชื้อรากินใบนะครับ ตอนนี้ก็ได้ลุกลามนะครับ ส่งผลเสียหายแก่ ลำต้นนะครับแล้วก็ ลามไปต้นอื่นเนี่ยนะครับเกือบทั้งแปลงเลยนะครับ ก็วิธีของผมเนี่ยนะครับก็จะเป็นวิธีง่ายๆนะครับ ถ้าเรามาฉีดเนี่ยนะครับรักษานะครับเนี่ยครับตอนนี้คือ เขาเริ่มลามแล้วนะครับ เริ่มกินใบเนี่ยเป็นจุดเป็นจุดไปเรื่อยๆแล้วนะครับอีกหน่อยก็จะ ทำให้ต้นแม่เนี่ยโทรมนะครับ ตอนนั้นที่ผมปลูกครั้งแรกนี่นะครับ ปลูกเพื่อที่จะให้เขา แตกหน่อใหม่นะครับ ก็เลยยังไม่ได้ตัดลำต้นนะครับตัดเพียงแค่ใบ นะครับแล้วก็ ไม่ได้ใส่ปุ๋ยป้องกันใส่ยาป้องกันเชื้อราไว้นะครับตั้งแต่ปลูกตอนแรกนะครับ นี่ครับวันนี้ก็เลยจะพาทุกท่านมาดูวิธีการแก้ไขนะครับ อีกแบบหนึ่งนะครับ สูตรการแก้ไขของผมนี่นะครับก็คือ อาจจะต้องตัดลำต้นทิ้งใหม่หมดเลยนะครับ นี่ครับ ตัดทิ้งเลยนะครับคือ ให้เขาเกิดใหม่นะครับ ถ้างั้นก็จะลุกลามนะครับ เพราะว่าต้นกล้วยนี่นะครับถ้าเป็น กล้วยน้ำว้าเนี่ยนะครับจะไม่ค่อยมีปัญหานะครับ ส่วนมากจะมีปัญหาเฉพาะ กล้วยหอมนะครับ เพราะว่า กล้วยพันธุ์นี้นะครับ จะไวต่อเชื้อโรคนะครับ การตัดของผมก็จะห่างจากพื้นดินเนี่ยนะครับ ประมาณสักหนึ่งฟุตนะครับ นี่ครับประมาณนี้ นะครับ ตอนนี้ฝนเริ่มลงเม็ดอีกแล้วนะครับ นี่ครับ ตัดทิ้งเลยนะครับไม่ต้องเสียดายเดี๋ยวเขาแตกใหม่ นะครับ ไม่เกิน สามถึงสี่ ชั่วโมงนะครับเขาก็จะแทงยอดใหม่นะครับนี่ครับ ถ้าเราไม่ตัดแบบนี้นะครับไอเชื้อราเนี่ยที่ใบเนี่ย ก็จะลุกลามไปเรื่อยๆนะครับ แล้วทำให้ต้นเนี่ยนะครับโทรม แล้วก็ไม่ได้เกิดผลเลยนะครับ นี่ครับผมก็จะไล่ตัด ทุกต้นนะครับ แล้วก็ทำการรักษา นะครับโดยการใส่ ยาฆ่าเชื้อรานะครับรอบบริเวณ โคนต้นนะครับ ปกติแล้วนะครับก็จะใช้ฉีดทางใบนะครับ แต่ทีนี้ก็คือถ้าเราฉีดรักษาเนี่ย ดูสภาพต้นแล้วเนี่ยนะครับอาจจะ ไม่รอดนะครับอาจจะลุกลามก็เลยทำการตัด ตัดดีกว่านะครับตัดเพื่อที่เขาเกิดใหม่ นะครับแล้วก็ใส่เชื้อรายาป้องกันเชื้อราเนี่ย ป้องกันบริเวณรอบๆนะครับ ครับเดี๋ยวก็จะไล่ตัดทุกต้นนะครับ ตอนนี้ฝนเริ่มลงเม็ดอีกแล้วนะครับ ก็ชมบรรยากาศไปด้วยนะครับพร้อมกับ ฝนโปรยปลายนะครับ ก็เตือนกันด้วยนะครับพายุเข้านะครับช่วงนี้นะครับบางพื้นที่อาจจะ ทำให้เกิดน้ำท่วมนะครับน้ำท่วมฉับพลันนะครับ อาจจะเกิดความเสียหายกับ พืชผลทางการเกษตรได้นะครับ เดี๋ยวไล่ตัดก่อนนะครับ นี่ครับได้ทำการตัดแล้วนะครับ ให้ตัดประมาณนี้นะครับนะครับ ตอนนี้เห็นแต่ตอนะครับ ผมก็ได้ตัดทั้งแปลงเลย คือแปลงนี้นะครับจะเป็นแปลงที่ปลูก กล้วยหอมทองเนี่ยนะครับแทรกกับต้นเงาะนะครับ นี่ครับ ก็เดี๋ยวจะปลูกเสริมตรงกลางอยู่นะครับแต่ตอนนี้ก็คือ อ่า ปลูก หอมทองก่อนนะครับ คือตอนที่ปลูกครั้งแรกนี่ครับไม่ได้ใส่ตัว ฆ่าเชื้อราไว้นะครับ แล้วพอนี้ ฝนตกนะครับ ฝนตกนี่คือบ่อยมากนะครับ ตกจนน้ำท่วมบริเวณนี้นะครับ นี่ครับตอนนี้ก็ ใส่ป้องกันเชื้อราแบบนี้นะครับ หรือว่าท่านใดมีขี้เถ้านะครับ จากการเผาไม้ เผาฟืนนะครับก็ใช้งานได้เหมือนกันนะครับ เอามาโรยรอบบริเวณ โคนต้นนะครับ นี่ครับสังเกตดู ทีแรกนะครับปลูกเนี่ยผมกะว่าจะให้เขาแตกหน่อแบบนี้นะครับ แต่พอดีเขาเกิดโรคเชื้อรากินที่ใบก่อนนะครับ ก็เลยต้องทำการตัดลำต้น เพื่อตัดวงจรของเชื้อราออกนะครับ ให้เขาแตกใหม่นะครับ อันนี้เป็นวิธีรักษาที่ ง่ายนะครับแล้วก็ ต้นนี้เขาแตกใหม่นี้นะครับก็จะขึ้นมาแข็งแรงนะครับ อันนี้เห็นนะครับผมตัดเพิ่งตัดไปประมาณไม่ถึงสิบนาทีนะครับ เริ่มแทงขึ้นมาแล้วนะครับ ก็จะโรย ผง ปูนขาวนะครับฆ่าเชื้อราไว้นะครับ บริเวณรอบๆนะครับเพื่อป้องกันเชื้อรา นะครับช่วงนี้พายุก็ยังเข้าอยู่นะครับ ปลูกกล้วยนะครับสูตรนี้นะครับสูตรที่ผมปลูกนี่นะครับ ก็จะได้หน่อนี่ครับประมาณนี้นะครับ สองถึงสาม หน่อนะครับ พอหน่อเขาเริ่มแตกแล้วนะครับแล้วก็ตัดลำต้นใหญ่ทิ้ง นะครับเพื่อที่จะสร้างให้ หน่อแล้วก็ ยอดที่แทงใหม่เนี่ยนะครับ แข็งแรงนะครับ ห่างจากโรคนะครับอันนี้คือ อ วิธีที่ปลูกนะครับ ซึ่งปกติแล้วเขาจะตัดตั้งแต่ตอนแรกนะครับ หรือบางคนก็ปลูกแบบไม่ตัดนะครับ แต่ผมเนี่ยจะไม่ตัดตัดแค่ใบครึ่งเดียวนะครับ ปล่อยให้เขา แทงหน่อก่อนนะครับแล้วก็ค่อยตัดทีหลังนะครับ นะครับช้านิดนึงนะครับแต่ว่าต้นเนี่ยจะแข็งแรงนะครับ แล้วก็ได้หน่อเยอะนะครับ ห่างไกลโรคด้วยนะครับ นี่ครับตอนนี้ก็ใส่ ยาป้องกันเชื้อราเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็อย่าลืมนะครับลำต้นที่เขาเกิดเชื้อรานะครับเอาออกให้ห่างจาก บริเวณโคนต้นที่ตัดนะครับ นี่ครับ ตัดทั้งแปลงแล้วนะครับ ปกติแล้วนะครับเราใส่ ผง ป้องกันเชื้อราแบบนี้นะครับ ก็ควรจะรดน้ำตามทันทีนะครับแต่ของผมเนี่ยก็คือตอนนี้นะครับฝน ตก ปล่อยๆอยู่นะครับก็ให้เขาละลายของเขาเองนะครับ นี่ครับดูตัวอย่างต้นที่ ทำการรักษาก่อนหน้านี้นะครับนี่ครับ ก็ถือว่าอุดมสมบูรณ์ดีนะครับ ตอนนั้นก็เป็นเหมือนกันนะครับ ก็เลยทำการตัดอันนี้คือเป็นต้นแม่นะครับที่ตัด นะครับต้นนี้เป็นต้นแม่นะครับที่ตัดออก นะครับก็จะแตกหน่อขึ้นอีกสองหน่อนะครับทีนี้ก็จะเป็นสามต้น ต่อหนึ่งหลุมเลยนะครับ ก็พร้อมที่จะแทงปีนะครับ นะครับต้นนั้นก็เหมือนกันนะครับตัด ส่วนมากจะเจอปัญหาก็คือกล้วยหอมทองนะครับ ถ้าเป็นกล้วยน้ำว้านี่จะไม่ค่อยเป็นโรคนะครับเขาจะทนทาน ต่อโรคนะครับ อันนี้ก็มาบอกวิธีนะครับในการรักษา เชื้อรากินใบของต้นกล้วยนะครับ อย่าปล่อยทิ้งไว้นะครับถ้าปล่อยทิ้งไว้อาจจะ ต้นโทรมนะครับอาจจะ ใช้เวลาหลายปีนะครับจนกว่าต้นแม่เนี่ยนะครับ จะ ล้มเองนะครับแล้วก็รอให้หน่อเขาเนี่ยแตกมาใหม่นะครับถึงจะได้กินผลผลิตนะครับ ดังนั้นก็ทำการตัดแล้วก็รักษาด่วนเลยนะครับ ท่านใดที่ชมคลิปแล้วนะครับยังไม่กดติดตามก็ฝากทุกท่านกดติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวช่องสวนอรนุชเกษตรทำเงินเนี่ยจะหาความรู้ใหม่ๆนะครับเกี่ยวกับ ต้นไม้นะครับแล้วก็พืชผลทางการเกษตร ที่ทำเงินนะครับ ทุกอย่างทุกชนิดนะครับรวมถึงการไปเยี่ยมเยียมสวนต่างๆนะครับ ให้ท่านผู้ชมได้รับชมด้วยกันนะครับ คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ